บ้านเดี่ยว-บ้านแฝดปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้หลากหลาย
พร้อมโซลาร์เซลล์เพื่อความยั่งยืนของโครงการ
กับโครงการ The Plant จาก Pruksa ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วกับรายการ Real Review ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราสองคนจะพาไปรู้จักกับบ้านเดี่ยว-บ้านแฝดแบรนด์ The Plant จาก Pruksa นั่นเอง
ก็สำหรับโครงการที่เราจะพามาดูสำหรับแบรนด์ The Plant นะครับจะชื่อ The Plant รังสิต Avenue โครงการจะตั้งอยู่ระหว่างคลอง2และคลอง3ครับอยู่ติดถนนรังสิตนครนายกด้วยครับส่วนว่าด้านในจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ไงคะพี่แป๊กบ้านแบบดีไว้ อันนี้โอถามนิดนึง
ครับ
พี่แป๊กชอบอะไรในบ้านไทยนี้บ้าง
จริงๆบ้าน type นี้นะข้างในเนี่ยกำลังพอดีเลยสำหรับครอบครัว3คนแล้วก็การแบ่งฟังก์ชันของเขาเนี่ยได้4ห้องนอนเลยนะ
ค่ะ
ถ้าจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันข้างในเนี่ยได้หลากหลายด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
เข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโซน living area ค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอกับโซน dining area ที่ติดกับห้องครัวนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดนึง จะเป็นตรงห้องน้ำแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ค่ะ
ห้องบริเวณนี้ที่เขาทำเป็นห้องอเนกประสงค์เนาะเขาจัดให้มันเป็นห้องนอนที่4ได้แต่ถ้ามองว่าเป็นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยพี่คิดว่าตอนนี้เนี่ยห้องทำงานหลายๆคนต้องมีติดบ้านห้องเรียนลูกก็ต้องมีเหมือนกันเรียนออนไลน์อย่างนี้ก็ต้องใช้เนาะอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เหมาะสมกับตำแหน่งของตัวห้องเนี่ย ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นพอเราเดินเข้าจากที่จอดรถเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้อง laundry พวกของทำความสะอาดเนี่ยพี่ว่าดี
แต่ถ้าเป็นน้องอ่ะน้องจะเสนอเป็นเพทรูมเพราะว่าน้องเป็นทาสแมว
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยทาสแมวอะไรเนี่ย
น้องออกจะน่ารักปุ๊กปิ๊กเหมาะกับเลี้ยงสัตว์จะตาย
แล้วแต่อยากเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงไปชั้น2ดีกว่า
ไปค่ะ อ่ะพี่แป๊กตอนนี้เราขึ้นมาอยู่กันที่ชั้น2แล้ว ซึ่งชั้นเนี้ยนะคะ จะมีทั้งหมด3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำค่ะ
ก็ในส่วนของตำแหน่งของห้องนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้อง master ครับห้องไซส์กลางเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งในขณะที่ด้านในสุดจะเป็นห้องนอนเล็กครับ
พี่แป๊กถ้าสมมติว่าอยากจัดฟังก์ชันนะพี่แป๊กมีไอเดียอะไรเสนอบ้างอ่ะ
ก็จริงๆถ้ามองว่าเสนอเนาะมองว่า2ห้องนอนเนี่ย fix ไว้อยู่แล้วหน้าบ้านเป็น master หลังบ้านเป็นห้องนอนเล็กตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เป็นห้องนอนเนี่ยพี่คิดว่าเป็น
ค่ะ
common area น่าจะดีรวมถึงจะเป็น kid room ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมกันระหว่าง2ห้องมีระเบียงพิเศษด้วยออกไป chill out ก็ได้เหมือนกัน
ดินเนอร์
พ่อแม่ลูกตรงนี้เฮฮาแน่นอน ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องนอนเด็กเนอะตั้งโอมีไอเดียอะไรเสนอไหม
ถ้าเป็นห้องของตังโอนะ จะทำที่เนี่ยเป็นห้องแต่งตัวแล้วก็เก็บ accessory โดยตรงเนี้ยนะคะ จะบิ้วเป็นตู้เสื้อผ้ายาวถึงตรงนู้นเลย แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เพราะด้วยความที่น้องอะเสื้อผ้าเยอะมาก พี่แป๊กมันเก็บไม่พอหรอกในตู้เดียวอะ
จริงๆจะไปยัดอยู่ในห้อง master ทั้งหมดเลยมันก็ลำบากนะเอามาย้ายมาอยู่ห้องอื่นๆบ้างก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่สะดวกกว่าค่ะ
ดีครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมอื่นๆของแบรนด์ The Plant กันครับ ในขณะที่สวนส่วนกลางของแบรนด์ The Plant เขาก็จัดมาให้ขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลยครับ สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ พร้อมทั้งให้อากาศบริสุทธิ์เพื่อลูกบ้านทุกคนด้วยครับ
แบรนด์ The Plant นะคะ เขาจะเน้น target เป็นกลุ่มครอบครัว ในส่วนกลางอะค่ะ ก็จะมีคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น แล้วก็พื้นที่สีเขียวค่ะ
ในการออกแบบของที่นี่เนี่ยเขาก็เน้น Universal Design ด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทางลาด
หอมกลิ่นข้าวคั่วมาเลยค่ะพี่แป๊ก
ไม่ใช่นะมันลาบ
และทาง Pruksa นะคะ ก็ได้มีการจับมือกับคลินิกและโรงพยาบาลในเครือหมอวิมุตมอบสิทธิพิเศษแบบ Exclusive ให้กับทางลูกบ้าน Pruksa โดยเฉพาะค่ะ ในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยก็จะเป็นแบบ double gate โดยชั้นแรกจะเป็นไม้กั้น ส่วนชั้นที่ 2 จะเป็นประตูเลื่อนเหล็ก และตรงช่องทางเข้าก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่องที่มีระบบ Easy Pass ค่ะ นอกจากนี้ตรงทางเข้าโครงการก็จะมีการติดตั้ง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ค่ะทาง Pruksa นะคะ เขาก็ยังใส่ใจถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์เอาไว้อยู่ที่บริเวณส่วนกลางของโครงการค่ะ และรู้ไหมคะว่าที่โครงการเนี่ยเขาจะใช้การก่อสร้างแบบ Precast ด้วยค่ะ
ครับสำหรับเรื่องการก่อสร้างแบบ Precast เนี่ยทาง Pruksa เขาก็ใช้ผนังคอนกรีตที่สร้างจากโรงงานของตัวเองเลย ซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยลดฝุ่นและมลภาวะทางเสียงต่างจากการก่อสร้างแบบทั่วไปด้วยครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจโครงการ The Plant จากทาง Pruksa นะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้จากลิงก์ด้านล่างหรือเบอร์โทรติดต่อก็ได้เหมือนกันครับผม
และครั้งหน้านะคะ อยากให้เราสองคนไปรีวิวที่โครงการไหนสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ